บ่ต่อเลยเนาะ บ่ บ่บ่หมู่บ้านได้อยู่ทางใต้บ่ ใต้โซนใต้ ปลาคอดอก ปลาคอวังโลนี่นะวังโลกว่าๆนี่ จังวะ ไม้ ผายที่เจ้าว่ามันก็มันก็มันจิบอยู่มันบ่ค่อยกัดเบ็ดอยู่ผายเทิงผู้ เออมันบ่ค่อยกัดเบ็ดเนาะ ผมผมว่าคนกวนดูมั้ง แม่น มันจีบอยู่มันขึ้นหันใจอยู่พวกบ่ใหญ่นะรุ่นสองสามโลอะนะ จักกันคำคำบ่เคยลองเบิ่ง เออแถวทางหน้าพายนี่ แม่น <laughs> จังหวะมันเป็นไงวะเด็กเด็กน้อยก็เจ้ามาก